รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ได้แล้วครับนี่ครับปลาทูมาแล้วครับโอ้อะไรอ่ะ มาครับโอ้จานูนใส่พุ่งใส่พุ่ง โอ้สี แอน ยี่สก ไม้สุดท้าย สวายหรือยี่สก ไปง้อสวิงครับโอ้ปิดท้ายที่สวยจระเม็ด สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่ที่บ่อ ลุงสวิงอีกแล้วครับ บรรยากาศครับหกโมงครึ่งครับหกโมงเช้า มีนานามาตกกันแล้วครับ ให้โบต้องจองที่ครับ เฮ้ยวันนี้คนเยอะวันเสาร์ น่าจะคนเยอะ ดูทรงแล้ว แหมมีบ่อปลาด้วย บ่อลุงสวิงค่าเบ็ด คนละร้อยห้าสิบนะคันละร้อยห้าสิบ ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ เห็นป้าบอกปลาคาร์ฟ เราไปมุมเดิมครับเราเป็ด ไอ้ดักมาป่วน วันนี้ไม่รู้จะออกมาป่วนหรือเปล่า เดินไปเดินมาท้องร้องแล้วครับ เจอโปรต้องครับตอนนี้ เป็นไงบ้างครับได้ที่ไหมครับ ได้ได้ก็ดีแล้วตรงนั้นล่ะ
ฮัลโหลพี่ เอานั่งตรงไหนดีอะ
บรรยากาศครับโอ้โห คนเริ่มเข้าเยอะไว้วันเสาร์คนเยอะ มาแล้วครับโปรต้องครับตอนนี้ โรยเละ โรยอยู่คนเดียวเลยอ่ะ จานนูนมาแล้วครับตอนนี้ครับ
ย้ายบ้านครับย้ายบ้าน
ใหญ่บ้าน
จานนูนต้องมาเปลี่ยนแล้ว
กูปลากูเริ่มไม่แดกแล้วตอนแรกก็วัดอยู่ก็แก๊กก็แก๊ก เบียดกันเองแล้วครับตอนนี้โอ้โหอะไรเขาเนี่ยแล้วกูจะวัดไงวะ ฝากล่มให้กูด้วย
ได้เย็นๆไง
หันไปเลยจุดเดียวกัน
ที่กัน
มาแล้วครับโปรต้องครับโอ้ย ยี่สกซิ่งตัวคุบเมื่อกี้เลยอ่ะ อาจจะเข้ากระชังกูเหรอเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เฮ้ยสัตว์หย่อนวะปลากินกูเนี่ย
หย่อนนะสวนเลยครับ
ไม่ของเราต้อง มีอุดมการณ์ เดี๋ยวหลุดแน่เลยสัตว์นี่นี่ปลาทูปลานิล ปลาทูปลาทูต้อง
ดูเลย
เฮ้ยอะไรของไอ้ต้อง ไม่ซ้อนหัวล่ะ เนี่ย
ไอ้สัตว์เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวเกี่ยวกับชัง อย่าเพิ่งกด ก่อน
สองตัวเลย
ขอโทษฝากฝากฝากได้ไหมครับ
ไม่คนไม่มีอุดมการณ์ไม่มีช่วยอะพี่
เอ้ยขอบคุณครับ นำเนี่ยนำนำนำเยอะเลยอ่ะ
เขาไม่เขาไม่ช่วยพี่
นะพี่เมียนะ
ฮะ
เขาไม่ช่วย
ช่วยเป็นนกไก่ อุดมการณ์ไม่มี
ครับได้กันแล้วครับนี่ครับปลาทูมาแล้วครับ บ่อลุงสวิงครับ ดิ้นหน่อยเฮ้ยนี่ ผมอยู่ตรงนั้นปลาเข้าแล้ว เราต้องได้ปลาเลยวะเนี่ย วันจันทร์นะ
มันจาง
จัดจริงๆเหรอ เอาเนี่ย เฮ้ย เกินไปแล้วไปแล้วครับโปต้องโปต้องครับนี่นี่นี่ตัวเบลอเลยเฮ้ย ลึบ เนี่ยเบียดได้ไม่เห็นเลยอ่ะ เบียดแล้วได้ปลาด้วยเด้
เร็ว เร็วพี่
<laughs> เร็วมาก ตัวใหญ่ด้วยสัตว์
อันนี้เลยค่าสองค่าสองเบ็ดเลย
อืม เข้าปากไหมฮะ
ข้าว ข้าวพี่
กินแป๊บเดียวเองอ่ะ กูรู้แล้วโยนแม่งแล้ว ไม่ต้องปั้นเหยื่อแล้ว มีคนแห้วอยู่อย่างเงี้ย หน้านิ่ง
นู้นนี่บอกให้เบียดทางนู้น
หน้านิ่งหน้านิ่ง
ก็กินแผล
ฮัลโหลครับ อ๋อเดี๋ยวมามาวันจันทร์เลยได้ไหม
อ๋ออันนี้สามสิบเก้าบาทนะ
สามสิบเก้าเหรอ
อ๋อ
เออเดี๋ยว เดี๋ยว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 
อ่าไม่ได้เบียดครับจะตกไปข้าง
เดี๋ยวแป๊บนะ ไม่แล้วครับถ่ายไม่ได้ทันเลย นานๆเข้าที
ลองผมมาแล้ว อยู่อยู่ ติด
จะนูนเอาแล้วครับ ปึ้งหลุดไปหลุดไป
กองเชียร์น่าดูเลย
<laughs> ตัวแรกเขามาแล้วครับ
ตัวดีด้วยนะ
พอดีไซส์ไซส์ไซส์ร่างดีฮะ
เรากองแข้งครับ
ช่างช่างให้หลุด ติด สุดยอดครับผมวันนี้ชันนูนเริ่มได้แล้ว นั่งมาครึ่งวัน
กว่าจะกินอยากให้สามทีอ่ะ
สามทีฮะ
เบียดสารพัดเบียด
<laughs> ของเราดูลุ้นนะครับขนมปังครับขนมปังไม่วิ่งแล้วต้องติ้งวันนี้ไม่ทำงาน เราปลาตาย บรรยากาศผ่านไปครึ่งวันครับ ตอนนี้โปรต้องฮอตมาก ส่วนเราก็รอ ขนมปังวิ่งอยู่ไม่วิ่งสักที ค่อยๆตึงขึ้นเรื่อยๆนะแต่ไม่วิ่งอ่ะ
ปลาตรงนี้แดกไป
นะครับ ถ่ายไม่ทันเลยอ่ะปลาอะไรปลานิล โอ้โห มีผ้าในสวิงด้วย ยอดมากครับผม มาแล้วครับถ่ายไม่ค่อยทันเลย นานๆเข้าที ไงครับ
ไม่ครับอย่า
ไงครับ
ไม่ครับไม่ไม่
<laughs> ไม่ร้อน
เต็มกระชังแล้ว
<laughs> ได้ยังเนี่ยได้ยังเนี่ย โอ้ยาว <laughs> ยี่สิบโอ้ยี่สิบตัวละ
ยี่สิบ เปล่า
ศูนย์หาย เดี๋ยวผมรอนี่ต่อ ให้มันค่อยๆตึงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
เนี่ยกินแบบอย่างเงี้ย ไม่ค่อยตึงไม่ค่อยตึง
อะไรนานๆกินทีกลืนด้วย
คืนด้วย ลำบาก
มาแล้วครับจานูนครับ
สิบกว่าตัววันนี้กินไม่ค่อยดีเท่าไหร่พอได้
พอได้แต้มครับวันนี้ คลิปเลยครับข่าวขึ้นมาเร็วเร็ว
หมอทั้งเหยียบ
หมออะไรอ่ะ
ว้าว
หมอช้างเดี่ยวครับ
นานแล้วที่ไม่ได้เจอพี่
เออ
อร่อยนะ
ตัวแน่นบึก
เน้นบึกเลยฮะ อืม
เดี๋ยวผมจ่ายเอง เมื่อกี้ผมสิบพี่เหมียวสามสิบพี่เหมียวจำผมยี่สิบ
อืม โอเค รอทุนวิ่งขนมปังไม่ไม่ทำงานขนมปังขนมปังไม่วิ่งเลย
พี่นูซื้อให้เก็บมาเท่าไหร่
ครับอาจารย์นูนครับ ถ่ายไม่ทันนะ ปลาอะไรปลาอะไรมาลุ้นกันครับผม
เกี่ยวเบ้า
ปลานินปลานินปลานิน เขาเริ่มมาเขาเริ่มมา มันมาได้กูนิ่งไงน่ะ
ฮะ
เอาไม่รู้กินเพราะผมสองสองคนก็
นิ่งไง
เงียบไปครับ
มาแล้วครับเป้าหมายกี่ตัวครับวันนี้
สิบตัว
สิบตัวกี่ตัวเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
น่าจะห้าตัวแล้ว
เฮ้ย
อืม
มาแล้วครับ เมียวสีโอ้โหแหวะว่าแหวะ ไหวป่ะ
หวาย
สายขาวจับสายขาวเปล่า
ปลาอะไรเหอะ ไหน
หวายไม่พอนะ
โชว์หน่อยดิ
ใจ
ปลาอะไรเนี่ย เฮ้ยมันไปไงนะมันค่อมเขาแล้วน่ะลอดใต้เอาพันพันหัวที
เอ๊ะ
อะไรเนี่ยเนี่ย
หวายก่อนอย่างนี้ครับ
หืม
มองกันอยู่
ปลาอะไรเนี่ย สรุปปลาอะไร ฮะเฮ้ยยี่สกมันใหญ่ป่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
โต
เนาะ
ฟังมาเลยเดินมาเลยโอ้โห นี่
เอ๊ะ โอ้โหดูโดดน้ำเล่นน้ำเลย
สายขาวไอ้เหี้ย
นี่เลย
ไม่ได้ครับ
เอาจนได้ ได้ตัวสวยเลย
เราอ่ะ
สายขาวจริงไอ้คันนี้
ตีขนมปัง
นี่พลาดเลยเลยเอามาโชว์ดิ
เชิญเชิญออกพี่หนักว่ะ
ตัวบ่ตัว
ไม่ เหมียวสีกับ
ตั้งดูได้ประมาณ
ยีสก
ยีโซ่ครับไซโล
ยีสก เฮ้ยกว่า
โลขวาเนี่ย
ดูกว่าดูกว่า
น้ำเชื้อกระจายครับ
เถียงกันเลยเถียงกันเลยพี่ได้มีเดิมพัน
โอ้โห
มาแล้วครับจานูนครับนี่ ปนิน
หนูบอกกูไม่เอาค่ะ
เมื่อใส่ขาวนะครับ
แค่สายขาว
เมื่อน้องยี่สกผมนะครับ
ผมไม่เอาสายขาวผมไม่สายขาว
<laughs>
ผมไม่คนสายขาว
แหม อุ้ย โบต้องมาแล้ววันนี้โบต้องฮอตมาก เลดฮอตเลย
ของแม่งอ้วนหล่ำเลย
<laughs> ว่าลำพวกเราอะ บึ้มครับ แน่
ใหญ่ใหญ่นี่ใหญ่
มาแล้วครับมาแล้ว อู้ใหญ่ใหญ่
ก็ไม่ช้อน ไม่ช้อนเดี๋ยวก็หลุด
จาน
ทำไมอ่ะ
ยืนรอไม่ช่วยช้อนดิ
เอ้า
เอ้า
เอ้า ก็เมื่อกี้มึงก็จะเข้าของมึงแล้วเออ
เออ
ก็มันจะเข้าของมึงแล้วอะ
ติดสองคนแล้วพี่เบ็ด
อะไรอ่ะโอ้โห
อะไรตกเองนะคนอื่นสอน
งงกับโปรต้องเลยครับตอนนี้ครับ
จานบ่นจานบ่นจริงๆ
ตัวใหญ่ด้วย
ไปไหนไปไหนไปคนเดียวไม่ได้เนี่ยตกปลา
นี่
ไม่ไปไม่ไปพี่คนเดียวไม่ไปไม่ไปกับ
เข้าไปกับจานูน
ต้องไปกับจานครับ
ตัวใหญ่ครับ ลินโบครับ มาครับโอ้โหจานูนใส่พุ่งใส่พุ่ง
ใหญ่
บึ้มเลยไซโลครับเทโลเลยอะ
วิ่งคันก็ตกน้ำ
เกือบแล้วครับ เอา อันนี้ผมก็ได้ครับ เนี่ยสี่ครับ เฮ้ย ห้านิ้วกว่าบึ้มเลยครับ ครับผมตอนนี้ก็ฝนใกล้ตกแล้วครับไงก็อย่าลืมตาม Monster Fishing Thailand นะครับ อี พี หน้าไปที่ไหนก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ไปครับโอ้โห ฝนมาแล้ว
เกี่ยวขนมปังครับ
ครับผมตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ วันนี้รวยครับ
จน
<laughs> จนครับ ได้ถึงสิบตัวก็ไม่รู้เนี่ยวันนี้สงสัยจะแย่ครับผม หมอลูกสวิงครับบรรยากาศ ฝนมาแล้วเดี๋ยวกลับแล้วครับ กราบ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 หมายเล้าเป็ดครับโอ้โห ต้องหลอกไหมครับเนี่ย
ไม่หลอกไม่หลอกพี่ผมได้ น่าจะตัวเดียวหนีเมื่อวาน
ตัวตัวเดียวหนีเลย
เดียวก็ย้ายมานั่งไงก็เหี่ยว
<laughs> เออเขารอถ่ายลงถ่ายรูปกันแล้ว อย่างอายวันนี้ปลาไม่มี โอ้ทุกคนเริ่มออกแล้วครับตอนนี้ครับฝนมายังไงก็อย่าลืมติดตาม Monster Fishing Thailand นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม อี พี หน้าไปที่ไหนก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอติดตามด้วยครับ
ใจเย็นๆ
มาครับอาจารย์นูนครับก่อนกลับ
ท้ายครับ
ไม้สุดท้าย สวายหรือยี่สก แม่งยี่สกสูงเลยอ่ะ
แล้วเม็ด
ไปคูไปคู ไหนครับไหนครับโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ใช่เดี๋ยวเห็นแล้ว
นี่อ่ะวิ่งพลาดเลยอ่ะ เป็นง้อสวิงครับโอ้ปิดท้ายได้สวยจระเม็ด ไซส์กับโลโลเนี่ย
ไปทอด
ไซส์ทอด โอ้โห แน่นอนฉลองสวิงใหม่
มีหลายตัวเนี่ยไซส์เนี่ยไซส์ใหญ่กว่านี้อีก
อืมครับ
เห็นในรูปไซส์หกเจ็ดโล
โอ้มีปลาปลารุ่นเก่ามันมีอยู่
เอาครับ
โอ้โห
โอ้โหเนี่ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยของกูจะเป็นอย่างเงี้ยแหละ
อะไรวะ ไม่ได้ครับ ปลานี่จะโอ้โหแล้วติดอ่ะ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละเบ็ดผมอะไม่กลัว ปลาเก็บนะ
เก็บเลยพี่
ปลาปลาปลา
เก็บไปเนี่ย
ปิดท้ายสวยงาม จระมุด
ไม่งั้นถ้าหายแล้วพี่เหมียวเมื่อกี้อะติดไอ้ห่าเนี่ย เนี่ย
อ่าไม่ดีแล้วต้องตัดทิ้งแล้วเห็นไหม
โอ้โห
มึงไม่ต้องตัดทิ้งหรอก มึงถอดเก็บไว้เฉย
ปิดคลิปครับมารวมกันครับนี่ มะเหมี่ยวศรีครับ อาจารย์โนวันนี้
จนครับ
ไม่ได้ หุยหูปะต้อง
ต้องตัวเยอะ
หูต้องได้เยอะนี่ว่า
ต้องเยอะต้องเยอะ
ต้องเยอะครับ นี่ครับนี่ก็อย่าลืมติดตาม Monster Fishing Thailand นะครับ
ไอ้นี่ไอ้นวลจันทร์
มีนวลจันทร์ด้วย
อันนั้นยี่สก
ยี่สก เอาขนมปังล้วนๆเลยยี่สกกิน
โอ้โหวิสาที่เหมียว
ฮะ
เสียดายอยู่
ไอ้คุณยังไงเนี่ย
หืม
เปล่าคุณทำ
เออมันเห็นปลากินไงมันก็เลยทำแกล้งวัดไม่อยู่
เออ นี่มาครับ ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกนิดนึง
อ่ะเดี๋ยว สามคนนั่ง
อ่านั่งนี่เลย อ่ามามามา
มาแล้ว
เหมือนเดิมครับ เพนครับไม่ไหวแล้วครับ
ขับกลับได้ไหมเนี่ยคนเดียว
ให้ให้ขับกูขับคนเดียวใช่ไหมหรือไง
เอาไงได้หมด
ต้อง
กันไปก็ได้ไง
เออ
เออได้ไปกับ
ต้องต้องต้องขับดีกว่า เพื่อฝนตกมองไม่เห็น ครับ
นี่นะนี่ผมบอกให้แล้วนะ
ครับ
หาระยางมาได้ทีนะพี่
ครับขอบคุณครับโอเคไปฝนมาแล้วเอ้ย
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ